นี่
อร่อยครับ
เอาชิมดูชิมดู อื้อหืออร่อย อร่อยถูกใจนะครับอนามัยถูกลืม
อร่อยให้6
ฮะ
สกปรกให้10
อืม
โอ้ตายด้วย
ชมหน้าเชฟนะครับ มีเคล็ดลับเฉพาะไหมครับวันนี้
อ๋อแล้วก็คือกระทะไม่ต้องล้างครับ
นี่เขาเรียกว่าประหยัดวัตถุดิบ อันนี้คืออยากให้ทางบ้านได้กินมากเลยนะครับ ผมกดเมื่อกี้ฮะเฮ้ย เดี๋ยวเราจะโชว์การควงครับ10 ตลบนะครับจังหวะนี้ จังหวะนี้เอาแค่นี้เลยนะครับเดี๋ยวไม่ได้กิน
ทำอะไร
อยากกินผัดเผ็ดปลาไหลไฟแดงว่ะ นะครับตอนนี้เราจะ ที่คุณเห็นแดงๆไม่ใช่พริกนะครับ เขาเรียกว่าพริก เงียบเงียบเงียบเลย
ชิมนะ
เอาเร็วเลย
อร่อยเฉยละ
เฮ้ย
อร่อยได้ไงวะ
อาชีพหลักเป็นเชฟนะครับอาชีพรองคือครูนะ
โอเคเรียบร้อย
นี่คือน้ำซุปนะครับ เราจะแต่งเรื่องกินใบกะเพรา
โอ้โหเมื่อย
โอเคครับ